ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lovely Lovely Rengoku วันนี้เราก็จะมาพากย์ตัวนี้กัน ซึ่งมีชื่อว่าซูเปอร์เราจะมาพากย์ตัวละครตัวนี้กัน อาจจะพากย์เสียงติดๆขัดๆหน่อยเหมือนเมื่อสักครู่ก็ขออภัยในหน้าที่ด้วยนะ แล้วก็เราเพิ่งอัดวิดีโอแบบนี้เป็นครั้งแรก ซึ่งบทก็น้อยอยู่ บางทีเราอาจจะพากย์ตัวอื่นด้วยนะ งั้นเราไปเริ่มกันเลย ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นแน่ หุบปากยัง ใช่ ก็ถูกของเขา ยินดีต้อนรับบ้านใหม่ของเธอแล้วก็ร่างกายใหม่ของเธอด้วยนะ โถเอ้ยหน้ากากหลุดอีกแล้วอ่ะ ใช่ เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย ว้าฉันละเกียจกับผจญภัยในบ้านจริงๆทำไมถึงต้องมาเจออันตรายด้วยเนี่ยฮะว้าโกหกตัวเองไปเถอะ ถ้ามีใครต้องการฉันก็ เอออะไรเนี่ย โอ้พระเจ้า ช่วยฉันด้วย โอ้พระเจ้า ช่วยฉันที โอ้ย หน้ากากของฉันหลุดมาอีกแล้วอ่ะ ฉันเห็นเจ้านั่นขโมยชิ้นส่วนของซูโบไปน่ะ คูเปอร์เป็นไงบ้าง หวังว่าเขาคงจะไม่โกรธที่ฉันขโมยข้าวของของฉันไปใช่ไหมอ่ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ตัวนี้คือบทคือแบบ ดูในนี้เลยแบบมันอ่านยากจริงๆเลย ฉันคิดว่ามันเป็นลัง ว้าช่วยฉันด้วยไอ้โง่เอ้ย โธ่ทำไมถึงที่ชอบแพ้ตลอดเลยอ่ะ ไอ้ท่อนไม้โง่ๆไอ้แม่ ฉัน นายพูดเรื่องอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น โมเป็นน้ำทำเหรอ พวกทางนั้น เดี๋ยวนะ พอมนี่ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยซ้ำ นี่ไม่ใช่ภารกิจของนายเหรอ พวกฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเขาจะยอมแพ้แบบนั้น หมายถึงไม่ใช่หรอกคิงเกอร์ ฉันเชื่อว่านายจะเป็นรายต่อไป แต่นายไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็จบไปแล้วสำหรับการพากย์ตัวละครนะ อาจจะผิดๆถูกๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเพิ่งหัดพากย์เนาะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อการแจ้งเตือนถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ บ๊ายบาย